สวัสดีครับ พี่ไม้นะครับ วันนี้เราพามากินบุฟเฟ่ที่ bambini วิลล่าซึ่งเป็นบุฟเฟ่ต์อาหารญี่ปุ่นนะฮะ ก็ ดูนะฮะ มันน่ากินมากเลยครับ น่ากินมากนะครับ ก็เขามีบุฟเฟ่ต์ทั้งหมดประมาณ 4 ราคา เริ่มตั้งแต่ 799 999 1599 กับ 1999 นะครับ แต่วันนี้เรามากินตัว 1999 ซึ่งมันตัวที่แพงที่สุดมีอูนิ แล้วก็มีโอโทโร่ มีทุกอย่างในนี้คือกินได้หมดในราคานี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาชิมให้ดูว่าอร่อยไหมครับ อูนินะครับ เรามาใส่ ชิมให้ดู อร่อยครับ อร่อยมากเลย เรามาชิมหอยนางรม ตัวใหญ่มาก เนี่ยเห็นไหมครับ หอยนางรมน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บ โอเคชิ้นต่อไปจะเป็น โอโทโร่นะครับ แต่วันนี้ดูสีไม่ค่อยสวยอ่ะเรามาชิมกัน อร่อยครับอร่อย มันปูครับ ราดข้าวนี่สุดๆเลย หอยนางรมไข่ดอง teppen อร่อยมาก หอยนางรมไข่ดอง อร่อย หอยสดมากเลยครับไข่ไม่เค็มกำลังดี อร่อยนะ เอาอีก ซูชิหอยเชลล์
แต่ชอบอันที่เป็นไอ้นู้นมากกว่า
ฮะ
เราชอบอันที่เป็นซีฟู้ดมากกว่า
ก็เหรอสั่งเลย เราจะมาชิมอูนิให้ดูนะครับที่นี่ ดูสิ ใหญ่มาก ไม่ต้องใส่อะไรเลยกินได้เลย อร่อยมากเลยครับ กินก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เรากินเสร็จแล้วนะครับของอร่อยมากครับ Teppen ถ้าใครสนใจมากินได้เลย อาหารดีอร่อยครับ ไปก่อนครับกลับบ้านแล้วจะไม่ไหวแล้วครับบ๊ายบาย